จอบปลาตอนเช้าครับผม ขอรายงานตัวครับผม จานแหล่คือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ น้องติดบ้านแล้วครับผมไม่ได้ไปไกลแล้วครับผมยากเหตุการณ์เหตุงานอยู่ ก็ว่างนะครับมื้อนี้ จอบปลาตอนเช้าครับ น้ำดำครับผมมื้อนี้ จอบปลาดูว่าซั่นเด้ นั่งจนดากด้านนะครับ โอ้ยอย่างครับ ปลาแรดนะครับผมปลาแรด หันหน้ามากเลย หันหน้ามากเลย แน่เอาอีกแล้ว หันหน้ามากไหมครับ ยิ่งยากครับ เดี๋ยวไปก่อนเอาไปก่อน ว่าถืออีกนี่ก็ได้ โอ้ย ผ่านแล้วครับผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้ย มากับผมนั่งต่อกับผมเนี่ย พลาดครับผมมึงนึงว่าถือก ป่ามันขึ้นไล่แข้งหันหน้ามา พลาดจนได้บ่ได้หยังเลยมือนี้ นั่งต่อจักชั่วโมงครับผม ป่าก็ขึ้นไกลไกลป่าก็ได้ นั่งแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็นั่งนี่แหละครับ นั่งห่อนบื้นนั่นบ่ก็ยังดีขึ้นเนาะ มาแล้วครับมาแล้ว <coughs> ดำดำล่างๆมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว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  ขึ้นเลือกเถอะเนาะเนาะ เจ้าจีร้อยไปสิ ขึ้นแต่แม่ ขึ้นแต่แม่เจ้าคือร้อยเลือกเถอะเนาะ เลือกครับเลือก เฮ้ย ร้อยเลือกไปโอ้นี่ อีอันนี้ก็หันข้างมาตรงนี้ก็ได้ หันข้างมาแม่งโอ้ย วนดูครับวนดู เลิก เลิกแท้ โอ้ยยิ่งยากเว้ย โอ้ยยิ่งยากไปครับ มันอยู่เลิกแห้ง ต้องขึ้นแล้ววะ ต้องขึ้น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  ขึ้นมาแม่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย นี่เลยครับผม ปุ่นตัวหนึ่งกับนี่ ตัวนั้นกับพ่อตัวนั้น ขึ้นละบ่อขึ้นละบ่อครับ ขึ้นละบ่อเจ้า ยางรถพ่อยางรถ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับผม ของอหย่างน้องมัน โดนแล้วครับโดนแล้ว อยู่เลิกบ่เจ้า อยู่เลิกบ่เจ้า แต้มแรกครับผม แต้มแรกครับผมเสานี่ มันยิ่งยากครับ เดี๋ยวว่าจังไดล่ะปลาอยู่เลิก ลอยมาสองตัว เสานี่ก็ พลาดตัวหนึ่งครับผมนี่แต้มสอง เออยิ่งเทียที่สองครับแต้มแรกก็บ่ถือ แต่ว่าในน้ำก็ส่งตัวหน่อย แต่ว่าขึ้นมาก็ใหญ่นะครับ เอาครับนั่งต่อครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ตัวนี้มาแล้วครับมาแล้ว ตัวคู่ครับตัวคู่นี่ ถอยลงแล้วครับเห็นเห็นเห็นปืนถอยลงแล้วถอยลงแล้วโอ้ย กำลังกินเงียครับอยู่ลึกครับนี่คือเก่าหรอครับนี่ อยู่ลึก สองตัวครับสองตัว โอ้เรียบร้อยครับผม โดนครับตัวนี้ โดนจังๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวยังยัง ยังยังอีกตัวหนึ่งครับยังอีกตัวหนึ่ง ไปแล้วครับ โอ้ย ตัวคู่ครับเดี๋ยวยังยัง ถือถือแล้วครับตัวหนึ่งที่ว่าอีกตัวคู่มันบอกมันบ่หนีไหม ขึ้นยางอีก โอ้ เฝ้าครับเฝ้า ไปแล้ววะนี่ ไปแล้วครับนี่ไม่เห็นไหม ถ่ายจังหน่อยครับเพียนมา เฮ้ยห่อนครับห่อนห่อนห่อนโอ้นี่นี่ครับนี่ไม่มานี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 ่ มานี่แล้วครับมานี่แล้ว มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้วมานี่แล้ว อยู่เลิกอีกตัวนี้ก็อยู่เลิกอีกคือตัวนี้ก็ได้ บ่ขึ้นเด้อบ่ ที่บ่ขึ้นเด้อบ่ครับถือครับตัวนี้ก็ได้ ถืออีกแล้วครับ ถืออีกแล้วครับนี่ โดนอีกแล้วครับนี่ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับตัวนี้ อยากเลียนจันเลย โดนแล้วครับสองแล้วครับนี่ ปุ่นตัวหนึ่งค่าเสียตัวครับปุ่น มันแล้วครับเมื่อนี้มันแล้ว ของอย่างเนาะ มันแล้วครับมันแล้ว จังสี่นะแม่ มาครับบาทนะ สองแล้วครับปุ่นตัวหนึ่งค่าเสียตัวปุ่นครับ ครับผมเตรียมสองครับเนี่ย จัดไปครับผมมันนี่ มือมันกับมันนะครับมันนี่ มันจะออกงานโดนด้วยครับ เตรียมสองครับผม ปุ่นอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนครับ มาครับผม เอาอีกครับผมมันนี่ ป่าบ่ครับนั่น ตัวคู่มันอีกบ่มาเอาอีกตัวหนึ่งครับผมนี่ อันที่นัด แรกเลยที่ยิงได้แล้วครับเนี่ยยิงถึก อันนี้ก็โดนอันนี้ก็โดนจังครับเนี่ย สองเด้งนะครับเนี่ย สี่ในแม่เนาะมันไหม สมสมว่าเนี่ยนั่งโดนนี่เนาะ สามแต้มครับผมวันนี้ มาครับ ถึงนี่ตัวนี้ สอง สองดอกเลยครับเนี่ย มาครับผม หน้าแดงๆไหมครับเนี่ยยังนะ อันนี้บ่มาจะมาอยู่บนนะครับเนี่ย แดงๆครับเนี่ย ใส่บ่แม่นดอกเนี่ย สองดอกครับผมสองดอก โอ้ฮ้อน ขึ้นครับผมฮ้อนมาเนี่ย ครับผมก็ถ่ายคลิปคือเก่าแหละ ก็ขอสวัสดี ถ่ายคลิปนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคน ครับผมก็ถ่ายคลิปคือเก่าแหละครับผม มื้อนี้น้องนุ่งก็บ่ได้หลายแล้วครับได้สามตัวแล้วครับ ก็ได้กลับบ้านนะครับผม วันนี้ก็มานะครับครับผมตอนเช้า นั่งไปนั่งมาก็ เงียบจิ๊บเลยครับผมบ่ขึ้นอีกแล้ว วันนี้ก็ได้สามครับผม เช้าไปหาเที่ยงนี่แหละครับผม เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับผม แต่ว่าก็กลับก่อนละยางฟรีแห้งไหมครับผมมันอันตรายผมดีกลับบ้านก่อน ว่าบ่มียางสำรองนะ ฟรีแห้งครับผม ยางฟรีแห้ง เพราะว่ายาง ว่าเส้นเดียวมันปืนบอกนี้ก็ยิ่งบ่อยถึงนะครับเพราะว่ามันต้องใส่สอง สั่นกับบ่แรงครับแต่ป่านนั้นมันก็ยังบ่แม่นอยู่ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปก็ขอมื้อนี้ก็ คือเก่าแล้วครับผมโอกาสหน้าพ้อกันคือเก่า เอฟ ซี ทุกคนได้ใส่ทุกคน สวัสดีครับ